ข่าวต่อไปค่ะเป็นข่าวของทางอำเภอแม่สะเรียงกันบ้างนะคะเป็นัข่าวสำนัก 16 สาขาแม่สะเรียงค่ะเปิดยุทธการปราบมอดไม้เถื่อนและเฝ้าระวังหมอกควันไฟลงพื้นที่เป้าหมาย
ในฐานะห วหน้าชุดปฏิบัติการ ป้องกันปราบปรามการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ และแก้ไขปัญหาไฟป่าหน่วยงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
4จุดอำเภอแม่ละน้อย
อุทยานแห่งชาติ
มีการลาดตระเวนคุมเข้มสกัดมอดไม้
ปราบปราม เผยแพร่ประชาสัมพันธ์พื้นที่ที่ล่อแหลม
แบบเอ็กซเรย์ทุกตารางนิ้วค่ะณหน่วยอุทยานแห่งชาติสารวิน นายดุลยวิทย์รัตนภาคผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่
ในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการ ป้องกันปราบปรามการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้
16 สาขาแม่สะเรียง นายยุทธนาศรีเงินงามหัวหน้าอุทยานแห่งชาติสารวิน
และแก้ไขปัญหาไฟป่า หน่วยงาน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
นายจิรศักดิ์ทิพยวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสารวิน
อุทยานแห่งชาติ ปราบปราม เผยแพร่ประชาสัมพันธ์พื้นที่ที่ล่อแหลม
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้ และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
อาทิเช่นตามลำน้ำสารวิน
สวัสดีปีใหม่ครับสำหรับ
จำนวนกว่าร้อยนาย ร่วมกันเปิดยุทธการการป้องกันและปราบปราม
รายการรายงาน น้องๆหน่วยงานภาคสนามทุกท่านพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ล่อแหลมนั้นของเราก็มีอยู่
การบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ และการแก้ไขปัญหาไฟป่า
3-4 จุดด้วยกันนะครับเราจะเข้าไปเปิดยุทธการใน
ในท้องที่ 3 อำเภอสายใต้
ตรวจเช็คพื้นที่ในจุดรอยต่อ
ประกอบไปด้วยอำเภอแม่สะเรียง
ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน
อำเภอแม่ลาน้อย และอำเภอสบเมย
ซึ่ง ตามที่ท่านหัวหน้าศูนย์ได้กล่าวรายงาน
โดยได้จัดชุดปฏิบัติการออกเป็น 4 ชุด ลาดตระเวน ตั้งจุดสกัดหาข่าวในพื้นที่เป้าหมาย การตัดไม้ทำลายป่า และปัญหาหมอกควัน
เข้าบ้านไหนก็แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน
นายดุลยวิทย์รัตนภาคผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่
ด้วยครับ
16 สาขาแม่สะเรียงได้กล่าวว่า การเปิดยุทธการในครั้งนี้เพื่อเป็นการป้องปราม
สำหรับในพื้นที่ไหนถ้ามีปัญหาปุ๊บ แจ้งมาที่ศูนย์ได้ตลอด
ขบวนการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า
24 ชั่วโมง เราพร้อมที่จะมีกำลังที่จะเข้าไป
และเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่
เสริมท่านได้ตลอดเวลานะครับที่อยู่ในเขตของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ได้ตระหนักถึงอันตราย
โดยเฉพาะ
และผลที่เกิดจากการเผาป่า
ในท้องที่อำเภอแม่ลาน้อยนะครับ
โดยในวันนี้
และอีกจุดหนึ่งพื้นที่เสี่ยงที่ล่อแหลมก็คือตามลำน้ำ
ชุดปฏิบัติการ รวมทั้ง 4 ชุดจะแยกย้ายเข้าไปปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยง
สารวินหรือป่าสารวินในเขตป่าสงวนด้วยครับผม
หรือพื้นที่เป้าหมาย
เราจะตรวจเอากำลังเราเข้าตรวจเช็คทั้ง
ที่มีการตัดไม้ทำลายป่า
2จุดนะครับ เป็นจุดที่ล่อแหลมและก็อย่าง
และมีการบุกรุกแผ้วถางป่า
การเกิดหมอกควันไฟป่าจุดที่
ซึ่งจะเริ่มดำเนินในพื้นที่เป้าหมายหลักคือในตำบลแม่ลาน้อย
มีหมอกควันเยอะเท่าที่เราตรวจเช็คจาก hotspot ที่แล้วก็อยู่ท้องที่
บ้านแม่ลางิ้วและบ้านแม่แลบ ชุดที่ 2 เข้าไปยังบ้านห้วยละมองเหนือ
อำเภอสบเมยอำเภอแม่เสลียงและอำเภอแม่ลาน้อยทั้ง 3อำเภอ
และแม่ละมองใต้ตำบลแม่ลาน้อย ชุดที่ 3 บ้านสำเพ็งเหนือ และบ้านสำเพ็งใต้ตำบลแม่ลาน้อย ชุดที่ 4 บ้านห้วยปู และบ้านห้วยปูปะตำบลแม่ละหลวงอำเภอแม่ลาน้อย ซึ่งพื้นที่เป้าหมายทั้ง 4 จุดนี้ที่ผ่านมาพบว่ามีกลุ่มมอดไม้เข้าไปตัดไม้ทำลายป่าในลักษณะการตัดไม้เพื่อปลูกสร้างอำพรางขายเป็นลักษณะไม้เรือนเก่าและยังเป็นพื้นที่เสี่ยงในการบุกรุกแผ้วถางป่าด้วย
ผลงานของชุดที่ 1 มีทั้งหมด 4ชุด ที่เข้าเฝ้าพื้นที่นะครับ
ซึ่งการเข้าไปทำงานในครั้งนี้ได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกนายปฏิบัติหน้าที่ด้วยความละมุนละม่อมลดการประทะกับกลุ่มมวลชน
ส่วนที่กำลังไม่วางครับผมที่เราเปิดยุทธการ ไม่วานนะครับก็ผลปรากฏว่าอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ
ให้แจ้งกับผู้นำท้องถิ่นให้ทราบทุกครั้งที่มีการเข้าพื้นที่และให้รายงานความคืบหน้าในการปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่อง รวมถึงเก็บภาพรายละเอียดให้ครบถ้วน โดยการทำงานในครั้งนี้ทุกชุดปฏิบัติการต้องลาดตระเวนและเอ็กซเรย์พื้นที่ทุกตารางนิ้วหลังได้รับแจ้งเบาะแสมอดไม้เถื่อนเคลื่อนไหวในพื้นที่
ถ้าอีก2-3จุดนั้นก็อยู่ฝังตัวอยู่ในป่าอยู่ครับ